เกิดอะไรขึ้นกับ EA เลื่อนไถ่ตั๋ว บี อี มูลค่า หกร้อย ล้าน ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ กลายเป็นคลื่นที่ถาโถมกับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน หรือว่า EA นะครับ อย่างไม่หยุดล่าสุดนะครับ มีการแจ้งออกมาจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Asset Plus นะครับ ที่ออกมาบอกว่ามีเรื่องที่ต้องชี้แจงเรื่องของการเปลี่ยนกำหนดวันไถ่ถอนการชำระหนี้ของตั๋วแลกเงินของ EA นะครับ ต่อกองทุนเปิด Asset Plus ตราสารหนี้ Daily Plus นะครับ ว่ากรณีของ EA ประสบปัญหาผู้บริหารและกรรมการของ EA ส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไถ่ถอนการชำระหนี้ให้แก่กองทุนของ เอ เอส พี ดี Plus ครับ สำหรับบริษัทนะครับก็ได้มีการดำเนินการติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการชำระหนี้ รวมไปถึงการเจรจากับผู้บริหารระดับสูงของ EA โดยบริษัท EA นะครับอยู่ในระหว่างการดำเนินการจัดหาแหล่งเงินทุนเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพื่อนำมาชำระหนี้ให้คืนได้ตามกำหนด รวมถึงพิจารณาหาแนวทางอื่นๆที่มีความเป็นไปได้ที่จะสามารถชำระคืนเต็มจำนวนให้ได้เร็วที่สุด ทีนี้การเจรจานั้นนะครับส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกำหนดการไถ่ถอนตั๋วแลกเงิน หรือตั๋ว บี อี นะครับระยะสั้นของบริษัท EA รุ่น EA สองสี่เจ็ดสองสาม เอ นะครับมูลค่า สามร้อย ล้านบาท ที่จะกำหนดวันไถ่ถอนนะครับวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับและรุ่น EA สองสี่แปดศูนย์หนึ่ง เอ นะครับมูลค่า สามร้อย ล้านบาท จะครบกำหนดไถ่ถอนในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้เช่นกันครับมีการเปลี่ยนแปลงวันไถ่ถอนของตั๋วแลกเงินระยะสั้นทั้งสองรุ่นออกไปเป็นวันที่ เก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแต่การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะครับ EA ได้ตกลงที่จะชำระดอกเบี้ยเพิ่มเติมและทาง Asset Plus จะจัดสรรเงินคืนให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนในกองทุน เอ เอส พี ดี Plus นะครับเมื่อได้รับการชำระหนี้คืนจากทางบริษัท EA ที่ผ่านมานั้นสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยมีข้อมูลว่าหุ้นกู้ระยะสั้นและระยะยาวของ EA ที่ครบกำหนดชำระภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีทั้งหมด หก รุ่นนะครับ มูลค่ารวมแล้ว หกพันเก้าร้อย ล้านบาทครับ ได้แก่หุ้นระยะสั้น สี่ รุ่นนะครับ มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท และหุ้นกู้ระยะยาว สอง รุ่นครับ มูลค่า ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทครับ แต่ที่ Asset Plus นะครับ แจ้งมานั้นก็คือเรื่องของที่เรียกกันว่าตั๋วแลกเงินหรือที่รู้กันว่าหุ้นกู้ระยะสั้นหรือว่าตั๋ว บี อี นะครับที่มีการเลื่อนไถ่ถอนออกไป อาจจะมีคำถามนะครับว่าตั๋วแลกเงินนี้เป็นอย่างไรก็ต้องอธิบายเข้าใจนะครับว่าตั๋วแลกเงินอยู่ในหุ้นที่ได้เกริ่นมาก่อนหน้านี้ว่ามีทั้งหมด สี่ ตัว โดยที่ Asset Plus นะครับแจ้งมาว่า มีอยู่ สอง ตัวที่อยู่เป็นข้อมูลของสมาคมตลาดตราสารหนี้ที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ครับสำหรับตั๋วแลกเงินนะครับเป็นตราสารหนี้ระยะสั้นที่มีอายุไม่เกิน หนึ่ง ปี เป็นการออกโดยบริษัทเอกชนเพื่อระดมทุนระยะสั้นที่ใช้ในกิจการ และบริษัทที่ออกตั๋วแลกเงินไม่ต้องวางหลักทรัพย์ค้ำประกันในการกู้ยืมนะครับวิธีการออกตั๋วนั้นก็ไม่ยุ่งยากจึงกลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่หลายบริษัทใช้วิธีนี้ โดยการเลื่อนการชำระหนี้นั้นเป็นที่น่าจับตานะครับว่าหากครบกำหนดแล้วไม่สามารถชำระหนี้ได้ อาจจะส่งผลกระทบต่อหุ้นกู้ตัวอื่นๆก็อาจจะเป็นได้ครับ